ลุงคนสิว่าแซ่บก็ผักกระเดาแซ่บก็บักลิ้นฟ้าพี่น้องแซ่บก็มะละครับสำหรับผมผมก็ว่าแซ่บอยู่พี่น้องมันมันขมแล้วก็ออกหวานนิดนึงครับติดขมมาน้อยเดียวครับพอติดติดลิ้นเนี่ยครับแล้วมันจะออกหวานหวานฉ่ำๆเนื้อมันนำเนาะครับเนาะสวัสดีครับพี่น้องผมวันนี้พาพี่น้องมาเล่นป่าเล่นโคกครับมาอยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องข้างหลังเป็นป่าวันนี้มาหาของป่าครับพี่น้องอยู่สูงจังหน่อยครับมาเบิ่งกันครับว่าจะเป็นหยังครับพี่น้องออกมาหน้าครับพี่น้องฝนตกกับต้นไม้กำลังเริ่มเขียวครับวันนี้ผมว่าสิมาเก็บผักสาบครับพี่น้องอยู่สูงมันเลื่อยขึ้นไปทั้งต้นไม้ใหญ่ครับอันนี้คือต้นผักสาบครับเป็นลักษณะเป็นเครือนะครับเนาะผักสาบหรือว่าภาษาไทยอาจจะเรียกว่าผักอีนูนมาสั่นครับผมเสิร์ชลองเบิ่งครับลักษณะเป็นหน่วยกลมๆพี่น้องอ่าเป็นเครือเลื่อยขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ครับแล้วก็ไปออกหน่วยอยู่ข้างบนหลายอยู่ครับแต่ว่าอยู่เทิงต้นไม้สูงครับไม่รู้ว่าสิเอาวิธีใดครับหน่วยมันหลายอยู่ครับลูกมันเป็นกลมๆครับกลมๆมาแล้วครับลักษณะเป็นเครือเลื่อยขึ้นไปเริ่มต้นไม้ใหญ่ครับโอเคพี่น้องหาวิธีเอาก่อนครับสงสัยสิหาไม้มาต่อยครับบ่กล้าขึ้นหรอกพี่น้องสูงโหดขึ้นอยู่ต้นพิมานต้นน้ำพร้อมต้นนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับมีหลายต้นนะครับต้นผักสาบครับหมากผักสาบอันนี้ก็สิพ่อได้เล่มเอาอยู่ครับอันนี้น่าจะเป็นต้นมันครับเครือนี่ครับเครือนี่น่าจะเป็นต้นมันครับลูกกลมๆครับลูกกลมๆพอได้เล่มอยู่ครับมีหน่วยแน่อยู่หาใหม่ก่อนพี่น้องหลายอยู่ครับลุงก็มาเก็บไปหลายรอบแล้วครับผู้ใดบ่ฮู้จักสั้นครับนี่ครับคือขี่สั้นสั้นหรือว่าขี่ซี่ครับนี่ขี่ซี่พี่น้องไอ้หน่อยมาปีนเอานี่แหละไปขายเดี๋ยวไม่สาวสูงเอาได้บ่ลองมือพี่น้องโอ้โหสิต้อยได้บ่ขึ้นคือสิขึ้นบ่ไหวแล้วครับแต่ก่อนดกก็นี่อยู่เอาสิต้อยลงมาคอยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นหน่วยจั่งใดเนาะครับ นี่ครับพี่น้องลักษณะของผักสาบครับ หน่วยจะเป็นแบบนี้ครับ เอาไปลวก กินกับป่นกับแจ่ว เดี๋ยวรสชาติค่อยไปเบิ่งอีกทีนึงครับผู้ใดบ่เคยกินบ่เคยเห็นนะครับเนาะ เดี๋ยวสิบอก รสชาติอีกทีนึง เดี๋ยวผมสิหาก่อนผมว่าผมเห็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ทางหน้าทางพุ่นก็สิมีอีกครับมีหลายต้นอยู่ครับ ประมาณนี้พี่น้องผักสาบครับ เดี๋ยวหาอีกก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้อง หอบแดก ตอนแรกว่าจะพวกขึ้นครับ ขึ้นมาอยู่ทั้งต้นไม้แล้วครับพี่น้อง โอ้ลงทุนขนาดครับคลิปนี้ ญาติพี่น้องบ่เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับเนาะขึ้นภาพมาเบิ่งครับ ขึ้นมาต้นทั้งต้นไม้แล้วพี่น้องนี่ครับ ไม้ของผักสาบครับ นี่พี่น้อง โอ้หอบไม่เคยขึ้นต้นไม้จ้ะ ไม่ได้ขึ้นโดนละ น่าขึ้นมาต่ำๆเลยนี่ นี่ครับหมากมันเป็นแบบนี้นะครับ หมากผักสาบพี่น้องไง ทำนี่ก็กินได้ครับน้อยๆทำนี่ก็พอดี หน่วยละค่ำหน่วยละค่ำนี่พอดี ซุ่มใหญ่ๆนี่ไม่รู้ว่าแก่ไปครับ นี่ครับหมากผักสาบพี่น้อง โอ้ทุ่มเทคลิปนี้ทุ่มเททุ่มเท เก็บพี่น้องมาเนี่ย ครับได้พอกินกับ แล้วก็หลายอยู่ครับต้นนี้นี่อีกอยู่ข้างบน เราขึ้นไปเบิ่งอีกครับ เก็บพี่น้อง ครับ อาหารปลาครับนี่ผักสาบปลาครับ สมัยทุกมื้อนี้นะสิมีการปลูกแล้วนะครับเนาะ ผักสาบมีผักอีนู่นครับ มันนี่สิอยู่เทิงๆคุณเหรอพี่น้องมันนี่ ขึ้นไปเอาอีกแล้วครับมันนี่ โอเคพี่น้อง คอยรอติดตามอีกเทื่อนึงครับ นี่นะครับพี่น้องผักสาบครับ ได้มาแล้วพี่น้อง ปีนเมื่อยแอแลครับ เกือบไม่ได้กิน นี่ครับผักสาบครับ กะสิไปลวกพี่น้อง ลวกกินครับ เอาข้อหมูย่างมานำครับข้อหมูที่มาย่างแล้วก็เฮ็ดน้ำตกน้ำตกข้อหมูย่างแล้วก็ กินครับนี่นะครับมาผักสาบครับพี่น้อง ผักสาบปลาเนาะครับเนาะ ปีนออกมาได้ ประมาณนี้ครับสิไปลวก ข้างหม้อลวกกินครับ น้ำตกข้อหมูครับพี่น้อง ไม่ซักมาสูบน้ำใส่ไว้ครับ โอ้ดู ไม่ซักมาสูบน้ำใส่ไว้พี่น้องบรรยากาศเถียงนาครับลมกำลังเย็นๆแต่ว่าอากาศร้อนๆครับ กินข้าวปลาพี่น้องกินข้าวปลากินของปลาครับผักสาบปลาครับมื้อนี้ มื้อน้อยๆนี่ก็ สามารถเอาลงต้มได้เลยครับ ลวกจักน้อยครับไม่ต้องเอาเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลงหม้อเลยไม่มีปัญหาครับ ขึ้นเอา โอ้ หอบแดกเลยขึ้น ขึ้นปีนเอาไหมพี่น้อง มันใหญ่กับ พาจักหน่อยครับ แก่ไปนี่ มันสิแก่แล้วบ่ ครับข้างในก็เป็นแบบนี้ครับ อืม ข้างในมันก็เป็นแบบนี้ครับ แก่แล้วครับ แก่ไป เดือดแล้วครับผักสาบลงครับ ต้มแล้ว ได้แล้วครับ สองหีบพี่น้อง เกลือลงจังหน่อยครับ นี่ เกลือลงนิดนึงครับพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง ขึ้นเตาแล้วครับข้อหมู บรรยากาศจุกขางน้องครับกับบรรยากาศเทียงหน้าพี่น้อง กินไอไอควนกินไอควนไฟจักหน่อยครับ หมูย่างกำลัง ขึ้นไฟครับพี่น้อง ลองติดตามครับโอ้ไฟลุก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  พริกป่นลงครับ ข้าวคั่ว ปลาจักหน่อยครับ หอมบักนาวบาดนี่ ตัวนอนผักชีครับหอมป้อม สะระแหน่ ลงไป เรียบร้อยพี่น้อง จับ ปั้นเขานี่วะ ออกกล้องน้ำมันเนี่ย <laughs> ถ่ายคลิปด้วย พญาสักมันสูบน้ำใส่ไว้ครับสูบเร็วๆพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง น้ำตก คอหมูครับ เรียบร้อยพี่น้องครับนี่ครับผักสาบครับ ตกหมู ตกข้อหมูครับ นี่มาผักสาบพี่น้อง ต้มแล้วเป็นแบบนี้เกลียแล้วนี่ หยอกหวานๆขมๆไม่ว่าครับขมนิดนึง ผักสาบปลานะครับเนาะ ของไม่สัตว์ ทำมา จุ่มน้ำใส่ไว้ เขาที่เถียงหน้าครับ พี่น้องกินหอมกันครับ หอมได้ แล้วบ่สูบน้ำ
เรื่องก่อน
แล้วเราบ่สูบน้ำ
เดี๋ยวนะ หลายวันนี้ สองงาน กวาง
อันนี้ของใครสิ
ของนาแดง
ถึงสองมองอ่ะ
ของคนนี้เสียน
ผู้เฒ่าเห็นมันแก่ไปแล้ว
แกมันตัดมาให้แล้ว งานจูดไปก็ไม่ได้จูด
ผู้เฒ่าเก่ายังสิมักพี่น้องมันออกขมๆนิดนึงครับ ขมๆนิดนึง ตัวมาตะบัน ก็ยกฝนตกได้อีกไป สูบน้ำซะแล้วตกได้อีกฝนซะเนาะ
ตกมันบี
อ่อนแล้ว
ตกมันก็เกิดง่ายกว่าตกอย่าง ดิน หนาแข็งๆฝนมาตกแซงมันแท่งกันง่ายกว่ากันเนาะ อาจารย์กันนอม่วนอุยุอยู่ในดินมันแท่งบ่ขึ้น หนาแข็ง ช่วงปลูกก่อนสอดหลายแล้ว มันสอดถึก
พอแล้วบอก
สอดหลายแล้ว ถึก ถึกฝนหมู่บ้าน
ว่านก่อนกับตกบกแห้งพี่น้อง
หน้าบ่แห้งนี่
ไม่บอก
น้ำพอดินไล่ เห็นมาหน่อย แห้งกันในบ้าน
บ้านห้องแห้งเลยในบ้าน
บ้านห้องไปหา หน้าหมด ด้อย ไปทางบ้านม่วง มาทางนี้แห้งกันมาแห้งปลูกบ่เมื่อวาน ลงบ่ได้หน่วยงานหน้า
มาปรึกษาบ่ครับ เอาออก หวานๆขมๆนิดนึงครับ จับอยู่ครับ กับน้ำตกหมู เนื้อสัตว์ ก่อน ยังหมูแดงบ่
เออ
ไม่ยังหมูแดงบ่
นี่ก็บ่มีใครหรอกคนมาแย่ดู บ้านโรงงานมันมาแย่ลง สองสามมื้อ
ผู้ใดก่อน
บ้านโรงงาน มันเป็นไข่ย้อน
เสียง ลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บครับนี่ ครับผมพี่น้อง มานี่ครับมื้อนี้ ผักสาบปลานะครับเนาะ น้องบัวพาไปเก็บ ผักสาบปลาแล้วก็ไม่เห็ดกับข้าวกินครับ บริษัทมันยิ้มสงสัยติดใจฝีมือ <laughs> มันเมื่อยเบียกมื้อนี้บริษัทว่าลุกอยู่พี่น้อง กะ แซ่บพี่น้อง บางคนสิว่าแซ่บก็ผักกระเดาแซ่บก็บักลิ้นฟ้าพี่น้อง แซ่บก็มะละครับ สำหรับผมผมก็ว่าแซ่บอยู่พี่น้องมันมันขมแล้วก็ออกหวานนิดนึงครับ ติดขมมาน้อยเดียวครับ พอติดติดลิ้นเนี่ยครับ แล้วมันจะออกหวานหวานฉ่ำๆเนื้อมันนำเนาะครับเนาะ แซ่บอยู่พี่น้อง กินกับ ป่นกับแก้วกับลาบ ซุปน้ำหมอกน้ำใหม่ ลาบหมูลาบไก่ลาบปลา เข้ากันครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีสวัสดีครับ น้อยๆนี่ยำพอดี
กินได้อยู่
ฮะ
พ่อกินได้อยู่
มันแก่หน่อยนึงนี่นี่ แข็งแล้วแต่เนื้อมันยังกินได้อยู่ครับ
ไม่กิน
เปลือกมันแข็ง